ครับ สวัสดีครับ ทำไมเราต้องจัดการขยะ ประเด็นจัดการขยะมายังไง จริงๆแล้วประเด็นจัดการขยะเนี่ยมันคือเริ่มต้นจากเรื่องของสาธารณสุขทางทะเล ซึ่งเป้าหมายของสาธารณสุขทางทะเลเนี่ยเราเพียงแต่ว่าต้องการจะดูแลสุขภาพของคนที่ทำงานทางทะเล ไม่ว่าจะเป็นประมง ไม่ว่าจะเป็นทัวร์ท่องเที่ยวทางทะเลต่างๆ แต่เรามากลับมามองว่า จริงๆประเด็นที่มันน่าจะสำคัญกว่ากว่านั้นน่ะ มันคือการจัดการขยะ เราก็หันกลับมาดูว่าถ้าอย่างนี้เราจัดการขยะโดยใช้คำว่าขยะ ทางทะเล มันก็เลยกลายมันพอเราขยับไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกมันแคบไป มันเป็นการจัดการขยะทางทะเลอย่างเดียวแล้วมันแคบ เพราะนั้นก็เลยไปมองว่า ถ้าอย่างนี้จัดการขยะทางทะเลเนี่ยถ้าหากว่าชายฝั่งไม่มีขยะ ทะเลก็น่าจะไม่มีขยะด้วย แต่พอทำไปจริงๆแล้วกลายเป็นว่า ขยะทางทะเลเนี่ย ถ้าไม่มีชายฝั่งลงไปขยะชายฝั่งลงไปเนี่ย มันก็จะไม่เกิด ขยะทางทะเลแต่หันกลับมาอีกทีแล้วกลายเป็นว่าขยะจริงๆอ่ะมันเริ่มน่าจะเริ่มจากต้นทาง คือต้นทางก็คือ เริ่มจาก การจัดการขยะ ในในในชุมชน หรือการจัดการขยะด้วยตัวของชุมชนเองจะสำคัญกว่าถ้าถ้าไม่มีเรื่องของขยะทางชุมชนเนี่ย ขยะก็จะไม่ลงมาทางทะเล มันก็จะไม่มีขยะทั่วไป ก็ไปเห็นการจัดการขยะที่ดีก็คืออ่าวนาง ซึ่งเขาจัดการขยะโดยโดยการจัดการขยะก่อนลงทะเลแล้วก็หลังจากที่ เก็บจากทะเลขึ้นมาแล้วก็มาจัดการขยะก็ทำเป็นตัวหนอนบ้างทำเป็นถนนบ้าง แต่มันยังลงไม่ถึงชุมชนเป็นเป็นเรื่องของท้องถิ่นเป็นคนทำเพราะท้องถิ่นทำเนี่ยเริ่มจากการทำโดยเอาขยะเอาขยะพวกเป็นพลาสติกเนี่ยมาทำเป็นบล็อกตัวหนอนแล้วก็ทำถนน ก็มองเห็นว่ามันเป็นด้านเดียว แล้วก็ชุมชนก็ไม่ได้เข้ามาร่วมเพราะนั้นเราก็เลยพยายามจะมองดูว่าที่ไหนที่ชุมชนก็เข้ามาร่วม ก็ไปเห็นเรื่องของ เอ่อทางพังงาพังงาเขาจัดเรื่องพังงาแห่งความสุข เขามีเรื่องขยะทีนี้ในเรื่องขยะของพังงาเนี่ยเขาลงถึงชุมชนเลยแล้วก็ไปจับเรื่องของชุมชนโดยเริ่มจากบางวัน
บางวัน ดินแดนไร้รถถัง ร่วมกันเราทำได้
จังหวัดพังงามีปริมาณขยะสะสมในจังหวัดเกือบ สามแสน ตัน และมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นตามจำนวนประชากร ขยะจึงเป็นปัญหาสำคัญเรื่องหนึ่ง แต่ที่ตำบลบางวันในอำเภอคุระบุรีกลับไม่มีถังขยะให้เห็น เพราะที่นี่มีวิธีการคัดแยกขยะที่ปลูกฝังกันตั้งแต่วัยเด็ก นักเรียนโรงเรียนบ้านบางครั่งหิ้วขยะมาจากบ้าน พวกเขาเอามาขายในโครงการสหกรณ์ศูนย์บาทของโรงเรียน
เอ่อที่นี่สหกรณ์ศูนย์บาทเนี่ยผมให้งบประมาณมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อ๋อที่ชื่อว่าสหกรณ์ศูนย์บาทเนี่ยนะให้งบมาจัดการ
ศูนย์บาทนะครับก็คือ ก็คือทางโรงเรียนเนี่ยเขามีเขามีโครงการอยู่แล้ว
อ่า
ดังนั้นเอ่อเพื่อจะไปตอบโจทย์เรื่องของการจัดการขยะเนี่ย
ครับ
ผมก็ค้นพบว่ามันก็มีสามห่วงพี่มีสามห่วงว่าห่วงที่หนึ่งก็ผู้ปกครองห่วงที่สองคือครูห่วงที่สามคือเด็ก
อืม ครับ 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 ครับ
ผมทำกับผู้ปกครองเนี่ยเยอะมาก
อืม
เยอะมากแต่ว่าผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยยังยังค่อนข้างน้อย
ครับ
ดังนั้นเลยค้นพบว่าไอ้ไอ้กลุ่มเด็กเนี่ยมันก็น่าจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ที่สามารถที่จะเอากิจกรรมเหล่านี้มาทำได้
อืมอืม
ดังนั้นในห่วงนี้มัน
อบตบางวันเนี่ยเขาทำงานเขาทำงานระหว่างท้องถิ่นกับ กับคนในพื้นที่ช่วยกัน ทำให้ไม่มีรถไม่มีถัง ไม่มีรถคือไม่มีรถขยะไม่มีถังคือไม่มีถังขยะ ชุมชนช่วยกันเก็บขยะเองดูแลเองจัดการเอง จนกระทั่งออกมาเป็นสร้างเป็นมูลค่าของขยะ อันนี้คือส่วนหนึ่งของของพังงา เกาะยาวในการจัดการขยะของเขาเนี่ยเขาขอขวดคืน คืนฝั่งก็คือ ขณะที่ยังไม่ได้ทำเรื่องนี้เนี่ย พวกขวดพลาสติกจะลอยกันเต็มเกาะยาวหมดก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็ไม่มองเห็นซึ่งอันนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับ คุณประเสริฐ คุณประเสริฐเพราะคุณประเสริฐเนี่ยเป็นคนดูแลในเรื่องนี้ก็พยายามจะเอาเรื่องของ ขวดคืนชายฝั่งโดย โดยพยายามจะเก็บขวดจาก จากในน้ำเนี่ยขึ้นมาบนฝั่งเพื่อเอามาขายให้มันได้มูลค่า แล้วก็ชุมชนในพื้นที่ตัวเองเขาก็พยายามจะช่วยกัน คือเก็บขวดขึ้นมาแล้วก็เอามารวบรวมแล้วก็ไปขาย แล้วก็เอาเอาบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไปซื้อเพื่อจะมาใช้กับ พื้นที่ในชุมชนเป็นเป็นของใช้แบบสาธารณะภายในชุมชน แล้วบางส่วนหนึ่งก็ให้เขาเก็บแล้วก็ขายได้ได้สตังค์ก็ไปเก็บให้ให้ของใครของมันด้วยอันนี้คือส่วนส่วนที่ดี
ผลสัมฤทธิ์ทั้งหมดนะครับทั้งหมดก็คือมาจากการอสมเป็นกำลังขับเคลื่อนสำคัญกับผู้นำชุมชนเทศบาลประชาชนทุกคนนะครับในเกาะยาวใหญ่มีส่วนร่วมทั้งหมด
ชุมชนนะครับแล้วก็แกนนำต่างๆทุกฝ่ายในในตำบลเกาะยาวใหญ่นะครับช่วยกันคิดจุดเริ่มต้นก็คือหลังจากที่พวกเราทำ ซี บี ที ท่องเที่ยวชุมชนนะครับ ที่ชอบที่ชอบนะครับไปสู่ที่ชอบที่ชอบนะครับไปสู่ที่ชอบที่ชอบนะครับ